สวัสดีครับ วันนี้มาทำความรู้จักกับ ลีโอนาโด้ เอไอ กันเถอะ นะครับ ผม Boo AI BootCamp นะครับ ลีโอนาโด้ เอไอ เป็น AI ที่รวบรวมความสามารถของ Stable Diffusion นะครับ แล้วก็ ความสามารถของ Midjourney หรือ DALL-E นะครับ คล้ายๆกันนะครับ ก็คือมีความสามารถในการ generate ภาพ แต่ว่า มันอยู่บนพื้นฐานของการเทรนโมเดลเพิ่มขึ้นได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ค่อนข้างเป็น AI ตัวที่เสียตังค์แล้วก็สามารถใช้งานได้คุ้มราคานะครับ ในราคาประมาณ 12 เหรียญต่อเดือนนะครับ ก็เจนได้ประมาณ 100 กว่าภาพ หรืออาจจะเยอะกว่านั้นแล้วแต่ขนาดที่เจนนะครับ โดยที่มันสามารถเจนตัววิดีโอนะครับ ก็คือเจนเป็น Image Generation นะครับ แล้วก็ค่อยๆสั่งให้มันขยับนะครับ โดยสตาร์ทเริ่มต้นที่ 4 วินาทีนะครับ โอเค เดี๋ยวหลังจากนี้เราไป ฟังคำอธิบายกันเลยครับ
ลีโอนาโด้ เอไอ เป็นแพลตฟอร์มที่ถูกออกแบบมาเพื่อเปิดประสบการณ์ความสร้างสรรค์ด้วยพลังของ AI นี่คือภาพรวมสั้นๆ ของสิ่งที่ ลีโอนาโด้ เอไอ นำเสนอ สร้างสินทรัพย์ทางภาพที่มีคุณภาพสำหรับการผลิต ด้วย ลีโอนาโด้ เอไอ คุณสามารถสร้างสินทรัพย์ทางภาพสำหรับโปรเจกต์ของคุณด้วยคุณภาพความเร็วและความสอดคล้องของสไตล์ที่ไม่เคยมีมาก่อน เสริมสร้างความเป็นเอกลักษณ์ สร้างศิลปะที่เป็นเอกลักษณ์ด้วยโมเดล AI ที่ได้รับการฝึกอบรมล่วงหน้าหรือแม้กระทั่งฝึกอบรมของคุณเอง ความเชี่ยวชาญที่ง่ายดาย แพลตฟอร์มนี้ง่ายต่อการเรียนรู้ และให้ผลตอบแทนที่น่าพอใจ ช่วยให้คุณสร้างเนื้อหาที่ยอดเยี่ยมได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เครื่องมือของ Leonardo การสร้างภาพ พัฒนาความสร้างสรรค์ของคุณไปอีกขั้นด้วยการสร้างภาพ AI Canvas ผสมผสานฟังก์ชันการแก้ไขที่มีประสิทธิภาพกับกระบวนการสร้างสรรค์ที่น่าจดจำ โมเดล 3D ให้ชีวิตกับสินทรัพย์ 3D อย่างไม่เคยมีมาก่อน โมเดลที่ปรับแต่งเพื่อความเหมาะสม Leonardo นำเสนอหลายโมเดลแต่ละโมเดลถูกปรับแต่งเพื่อสไตล์และผลลัพธ์เฉพาะเจาะจง ลีโอนาโด้ เอไอ มีชุมชน ผู้ใช้กว่า 4 ล้านคนทำให้เป็นหนึ่งในชุมชน AI ที่ใหญ่ที่สุด และได้รับการสนับสนุนมากที่สุดในทั่วโลก หากคุณสนใจในการสำรวจโลกของภาพและงานศิลปะที่สร้างขึ้นด้วย AI ลีโอนาโด้ เอไอ น่าจะเป็นแพลตฟอร์มที่น่าสนใจคุณสามารถเยี่ยมชมเว็บไซต์ของพวกเขาเพื่อดูรายละเอียดเพิ่มเติม และเริ่มต้นการใช้งาน
เรามาต่อกันนะครับ ตอนนี้ก็ผมก็เอา ตัว prompt ของ ChatGPT ที่ทำการ generate เพื่อใช้งานกับStable Diffusion นะครับ มา gen ที่ ลีโอนาโด้ เอไอ นะครับ โดย ลีโอนาโด้ เอไอ เนี่ยค่อนข้าง gen ออกมาได้ ดูดีเลยนะครับ ก็ผมก็ gen เป็น นักเรียนนะครับ แล้วก็มีนั่งเรียนเลคเชอร์อยู่ใน Classroom ก็ในส่วนที่ การ train ที่ยังออกมาไม่ดีเนี่ย ผมใช้เป็นตัว Leonardo Diffusion นะครับ ก็ค่อนข้างที่จะ มีความผิดเพี้ยนในสัดส่วนของ แว่นแล้วก็ลูกตานะครับ สายตาของ ในภาพเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยสมจริงเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าใช้กันอย่างจริงจังแล้วก็ถือว่ามีความสามารถในการวาดโครงหรือว่าทำ storyboard นะครับหรือว่าทำรูปวิวง่ายๆนะครับ แล้วก็มีหลายโหมดให้เลือกนะครับ มีตัว AI Model ให้เลือกนะครับครับ ก็จะมีของตัว Leonardo เอง แล้วก็เป็น RPG หรือว่าจะเป็น SDL นะครับ SDXL นะครับ แล้วก็มีโหมดที่เป็น Mood Creative หรือว่าเป็นแนวแบบจริงจังนะครับ แล้วก็สามารถใส่ Negative Prompt ได้ด้วยนะครับ ถือว่ามีตัวช่วยที่ดีเลยสำหรับคนที่ไม่ได้อยากจะลงทุนในเรื่องของทรัพยากรที่เป็น PC เรื่องของการ์ดจอเรื่องของPC ที่จะต้องนำมา generate ตัว Stable Diffusion นะครับ ก็เป็นตัวเลือกหนึ่งนอกเหนือจากการใช้ Colab แล้วก็สามารถใช้เจ้า Leonardo AI นี้ train โมเดลนะครับ ก็เรียกได้ว่าใช้เงินแก้ปัญหาได้ทุกสิ่งนะครับ เพียงแต่ว่าไม่จำเป็นจะต้องลงทุนเยอะเท่ากับการซื้อ PC มานะครับ มาใส่การ์ดจอตัวแรงๆนะครับ แล้วก็สุดท้ายก็ไม่ได้ใช้งาน ถ้าเราไม่ได้เป็นสาย AI จริงๆนะครับ ไม่ได้เป็นสายกราฟิก ก็ไม่แนะนำนะครับ แนะนำให้ลองเล่นแบบนี้ดีกว่านะครับ แล้วก็ฝึกเอาไปใช้งานแล้วก็ไป draft นะครับ อันนี้ตัวอย่างก็ผมให้ gen prompt ของนะครับผู้หญิงแล้วก็ tower นะครับ copy มาวางนะครับก็จะได้ตัวนี้ออกมานะครับ ก็ปิดท้ายกันด้วยรูปนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ใครสนใจคลิปอื่นๆเพิ่มเติมเข้าไปได้ที่ Boo AI BootCamp YouTube นะครับ หรือ viralvanguard.co นะครับ สวัสดีครับ